ตู้เชื่อมที่ใครๆก็เชื่อมได้นะครับกับตู้เชื่อมของยี่ห้อ Golden 2 ระบบ MIG MMA เชื่อม CO2 แบบไม่ต้องใช้แก๊สนะครับ ทดสอบเชื่อมเหล็กบาง ตู้เชื่อมตัวนี้ control กระแสไฟได้เสถียรมากเลยนะครับผมเชื่อมเหล็กบางไม่มีทะลุนะครับมือใหม่มือเก่ามือสมัครเล่นหรือว่าจะไปซื้อ DIY ก็ทำได้นะครับ สามารถจ่ายกระแสไฟเบาได้นะครับผม วิธีการใช้งานแค่เล็งแล้วก็กดเชื่อมเท่านั้นเองนะครับ พอก่อนครับเก็บสายกันฮะ เดี๋ยวมาดูรอยเชื่อมกันนะครับ ทดสอบกระแสไฟบางนะครับ control ความเสถียร นี่นะครับรอยเชื่อมจะไม่ใหญ่เลยนะครับเนียนสวยไม่มีทะลุเลยนะครับผมนี่นะครับ เช่นเคยครับซื้อกับทางร้านเราไม่ต้องกลัวถูกหลอกตู้เชื่อม Golden ที่เรามารีวิวนำเสนอขายนะครับนี่เลยสายไฟออกจากตัวตู้เชื่อมนะครับถึงคนเชื่อมนะครับ ไม่ได้แหกตาเหมือนตู้เชื่อมไม่มีคุณภาพนะครับ ที่รีวิวการขายของเขาจะเอาตัวดีๆแอบข้างหลังแล้วก็ส่งให้คนเชื่อมนะครับผม ถ้าเหล็ก1มิลที่เชื่อมตอนแรกยังบางไม่พอนะครับ เราไปต่อกันที่สังกะสีบางเพียงแค่ 0.16 มิลเท่านั้นเองนะครับผม นี่นะครับเชื่อมได้นะครับ เก็บสายก่อนครับ เดี๋ยวมาดูรอยเชื่อมกันนะครับผม แปรงอยู่ฝั่งนู้น นี่นะครับเชื่อมได้นะครับลองยกดูก่อนฮะว่าหลุดไหมนะครับ เคาะ พลิกมุมฮะพลิกมุมดูรอยเชื่อมนะครับ เชื่อมได้นะครับ ต่อไปมาเชื่อมเหล็กกล่องนะครับกับเหล็กกาวาไนท์ขั้นพื้นฐานของการใช้งานจริงๆนะครับเล็งแล้วก็กดเชื่อมลากเดินแนวได้เลยนะครับกับตัวกระแสไฟเสถียรตัวนี้ ต่อไปกาวาไนท์นะครับ เก็บสายกันฮะ เดี๋ยวมาดูรอยเชื่อมกันนะครับ เหล็กกล่องนะครับ ต่อไปกาวาไนท์เชื่อมง่ายมากเลยนะครับตัวนี้ทดสอบเชื่อมเหล็กหนานะครับผม ใช้กระแสไฟแรงสุดเลยนะฮะ เชื่อมกับเหล็กเพจหนา6มิลนะครับเอาแบบเต็มแม็กไปเลย ไฟแรงมากเลยนะครับ ถ่ายกันให้ดูใกล้ๆเลยนะครับผม พอก่อนครับ เก็บสายฮะ เดี๋ยวเรามาดูรอยเชื่อมกันนะครับ เชื่อมได้นะครับแล้วตอนเชื่อมที่เราทดสอบเราจะเชื่อมกับเหล็ก2แผ่นที่ประกบกันนะครับเราจะไม่ได้มาลากโชว์ตรงที่โล่งๆนะครับผม ทดสอบระบบที่2ของตัวตู้เชื่อมนะครับเชื่อมทูบ ทดสอบกับลวด4มิล แผ่นเพจ6มิลนะครับใช้กระแสไฟแรง ซูมเข้าไปให้ดูใกล้ๆเลยนะครับสุดขอบเหล็กเลยครับ เก็บสายก่อนครับ ตู้ตัวนี้ก็จะเป็น 2 ระบบนะครับ เชื่อม MIG ที่เป็นลวดเล็กๆก็ได้ หรือว่าเชื่อมธูปก็ได้ วิธีการใช้งาน MMA ภาษาอังกฤษคือเชื่อมธูปกดมาอีกที MIG เชื่อม MIG กดกลับมาอีกทีก็คือเชื่อมธูปนะครับ เดี๋ยวมาดูรอยเชื่อมกันครับ นี่นะครับ รอยเชื่อมสวยเลยครับ เดี๋ยวมาดูกันที่ตัวสินค้าเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นของยี่ห้อ Golden รุ่น MIG MMA รหัส 500 นะครับ เชื่อม CO2 2 ระบบแบบไม่ต้องใช้แก๊สนะครับผม เป็นขนาดไซส์ 1 กิโล ในราคา 2,990 บาท จัดส่งฟรีเก็บปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับ กับตัวกระแสไฟเสถียรของจริง ด้านหน้าตัวตู้เชื่อมนะครับ ก็จะมีหน้าจอ ตรงนี้เป็นปุ่มปรับระบบนะครับ MMA เชื่อมธูป MIG ก็คือเชื่อม MIG กดมาอีกที MMA ก็คือเชื่อมธูปนะฮะ ได้ 2 ระบบเลย ตรงนี้จะเป็นปุ่มปรับ volume นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเร่งกระแสไฟ คุณลูกค้าใช้กระแสไฟเท่าไหร่ก็ปรับตามความต้องการนะครับ ตรงนี้เป็น voltage ปรับไปทิศทางเดียวกันของการใช้งานนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นขั้วบวกขั้วลบนะครับผมของเชื่อมธูป ตรงนี้จะเป็นที่ใส่สาย MIG 2เส้นนะครับ สาย MIG ของเราตัวนี้จะเป็นรุ่นถอดออกได้นะครับ ถ้าเกิดวิ่งมาลวดติดสามารถ service ได้ ด้านข้างจะเป็นที่ใส่ลวดนะครับผม ของแถมในชุดมีอะไรกันบ้าง เริ่มจากก็จะมีสาย MIG ให้เส้นหนึ่ง หน้ากากแปรงเคาะมีให้หมดเลย สายดินสายเชื่อมมีให้พร้อมนะครับ พร้อมลวดแถมให้ม้วนหนึ่ง แล้วก็ที่เพิ่มเข้ามานะครับ จะมีหัวทิปแถมให้ทั้งหมด 10 หัวนะครับ ตัวนี้หัวละ 40 บาท 10 หัวมูลค่า 400 เราแถมไปให้เลยนะครับ ก็คือว่าถ้าคุณลูกค้าใช้งานไประยะหนึ่งหรือนานๆนะครับ ตรงหัวนี้มันจะเกิดการสึกนะครับ ความร้อนสะสมอาจจะทำให้หัวละลายหรือรูบิดเบี้ยวนะฮะ เราก็เปลี่ยนได้ มี spare ให้ 10 หัวใช้กันยาวๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับที่เพิ่มเข้ามาลวด STR เบอร์ 0.8 กับ 1.0 สามารถเชื่อมสแตนเลสได้นะครับ ถ้าสนใจก็ซื้อเพิ่มได้ เดี๋ยวต่อไปไปดูวิธีการประกอบตัวลวด MIG กันเลยครับ วิธีการใส่ลวดเชื่อมฟลักซ์คอร์นะฮะของตู้เชื่อม Golden เริ่มต้นจากจับตู้นอนก่อนนะครับ แล้วก็ถอดตัวนี้ออกมานะครับผม หลังจากวางม้วนลวดนะครับ แล้วก็ใส่น็อตล็อก แล้วเอาลวดแหย่ตรงรูนี้นะครับ รูนี้นะฮะ หลังจากนั้นมันจะมีร่องตรงเหรียญนะครับ ลวดที่พี่ซื้อหรือได้มาก็ต้องดูนะฮะเขาจะมีเบอร์บอก 0.8 หรือ 1.0 เราหมุนออกปุ๊บนะฮะ แล้วเราก็ดูนี่ ตอนนี้ 1.0 อยู่ข้างหน้าก็คือใช้ลวด 1.0 ก็คือด้านนี้เลย แต่ถ้าคุณลูกค้าได้ลวด 0.8 ก็พลิกด้านมานะครับ ก็จะเป็น 0.8 ลวดตัวนี้ 1.0 นะครับ ก็ใส่ร่อง 1.0 ที่ตามคลิปวิดีโอแรกนะฮะ ปุ๊บ อยู่ในร่องแล้วนะครับ ปิดนี่ ปุ๊บ แล้วเราก็หมุนล็อกนะครับผม หลังจากนั้นจับเครื่องตั้งนะครับ ลวดที่อยู่ในร่องแล้วก็อยู่ในรูพร้อมจะเดินนะฮะ แล้วเราก็มาใส่สาย MIG 2เส้นตรงนี้ แล้วปรับระบบไฟเป็น MIG แล้วก็กดปืนค้างเลยครับ นิ้วโป้งกดปืน มันก็จะหมุนไปเรื่อยๆ รอลวดออกมานะครับ พอลวดออกจากปลายปืนแล้วนะครับ การใช้ MIG เราต้องปรับไฟให้เป็น MIG ก่อนนะครับ MMA เชื่อมธูป MIG เชื่อม MIG และในการเชื่อม MIG พี่ต้องเอาสายกาวหรือว่าสายดินเข้าขั้วบวกนะครับ สีแดงตรงนี้ สายกาวเข้าขั้วบวก แล้วก็เชื่อมได้เลย เวลาเชื่อมนิ้วชี้ต้องกดที่ปืนทุกรอบนะครับ ไปจี้ที่เหล็กยกรอยนิดนึงแล้วก็กดกดเลยฮะ กดปล่อย กด ปล่อย เชื่อมลากกดค้างเลยครับ ก็ประมาณนี้ครับผม